แม่ของป๊อปก็ คือคนที่เสียสละให้ได้ทุกอย่างค่ะ แน่นอนค่ะว่าคำว่าแม่เนี่ย ทุกคนได้ยินก็จะนึกถึงความเสียสละ การให้ความรัก หรือทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ แต่สำหรับป๊อปแล้วก็แม่เป็นคนที่ทำงานเป็นอาชีพพยาบาล เห็นได้ถึงความเสียสละตั้งแต่การเป็นแม่ รวมไปถึงอาชีพ คุณแม่ของป๊อปก็ อยากจะส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนไม่ว่าจะมาประกวด ป๊อปอยากจะเรียน อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณแม่ support เสมอค่ะ บางครั้งอาจจะมีดื้อไปบ้าง แต่ก็ไม่บ้างค่ะ ดื้อบ่อย ใช่ เป็นเรื่องปกติค่ะ ใช่คุณแม่หลาย ๆ คนก็จะเจอลูกดื้อนะคะ แต่ว่าหนูมั่นใจค่ะ ว่าหนูก็รักแม่ที่สุดในจักรวาลค่ะ ขอบคุณค่ะ
มิสยูนิเวิร์สฉะเชิงเทราสองพันยี่สิบห้า ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข ศูนย์หนึ่ง ป๊อปปิยาพัฒน์สุขวงศิลป์ครับ นั่นหมายความว่ารองอันดับหนึ่ง